สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม 2564 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะของชาวราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันค่ะ เดือนแห่งการงาน การเงิน ความรัก ชีวิตพลิกผันกลับมาปรับตัวดีขึ้นค่ะ เส้นทางสู่ชัยชนะ ดวงกำลังรุ่งพุ่งเลยนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ เดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่มีอะไรหลายอย่างในชีวิต ชาวตุลพลิกกลับมาเป็นแบบหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ หลายๆเรื่องจะปรับตัวดีขึ้นอย่างกระทันหัน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักด้วยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ปัญหาต่างๆถาโถมมายิ่งกว่าพายุค่ะ กว่าจะผ่านมาได้แต่ละอย่างแทบกระอักเลือดเลยนะคะ แต่ละอย่างที่ทำทั้งตั้งเป้าหมายเอาไว้ทั้งใหญ่ทั้งหนักทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ผ่านมาปัญหาหลายๆด้านมากค่ะ ทั้งความรักที่ไม่ดี ก็พลอยรามส่งผลไปถึงการงานด้วยค่ะ การเงินด้วยนะคะ ถึงแม้จะลากกันมาถึงปัจจุบันแล้วก็ถือว่าเป็นบุญมากแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าความพยายามหนักมากค่ะ กว่าจะผ่านมาได้นะคะ พอมาถึงเดือนพฤษภาคมนี้ อำนาจมาสู่ตัวชาวตุลแล้วนะคะ คุณจะเป็นใหญ่ในหลายๆเรื่องค่ะ ที่เคยติดติดขัดขัดคาราคาซังมานานแล้ว จะจบและเรียบร้อย แต่จะวุ่นวายใจอยู่พอสมควรอยู่นะคะ จะทำอะไรหุนหันพลันแล่นไม่ได้นะคะ ทำอะไรต้องคิดดีๆ สำคัญต่อชีวิตและอนาคตตัวคุณของชาวตุลเองค่ะ หลายๆคนจะได้เดินทางไกล อาจจะได้ไปต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะ หลายท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ ปลายเดือนจะประสบผลสำเร็จทุกๆเรื่องที่ทำมาในช่วงที่ผ่านมานะคะ ชีวิตจะกลับมาเบิกบานสำราญใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เหนื่อยหนักเหี่ยวแห้งมาเสียนานนะคะ การงานมีทำเสียจนล้นมือเลยล่ะค่ะ คุณมีความมุ่งมั่นมากค่ะ ชาวตุลหล่อสวยมากค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ที่จะลุยและตั้งใจและเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ที่จะทำให้เหตุการณ์หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างมันดีขึ้นค่ะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่างถึงจะทำยากค่ะ ทั้งแรงกดดันต่างๆ อะไรก็ตาม ก็จะทำสำเร็จอยู่นะคะ ด้วยตัวคุณเอง ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง จัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จากจุดเล็กๆ ยากเย็นมากที่มีความพยายามมานะคะ จะยิ่งใหญ่และมั่นคงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ชาวตุลหลายๆคนได้ร่วมหุ้นลงทุนในการงานด้วยนะคะ ช่วงนี้จะมีการทำงานหรือโชคลาภจากการทำงานบางอย่าง ที่จะทำในช่วงวิกฤตนี้นะคะ จากการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ค่ะโชคดีได้ผลประโยชน์จากการรับทำธุรกิจที่มีวิกฤตมาแล้วนะคะ ที่ต้องเตือนของชาวตุลทำอะไรก็เป็นทีมเป็นกลุ่ม มีการร่วมหุ้นลงทุนผลประโยชน์ร่วมกัน ดูรายละเอียดสัญญาให้ชัดเจนนะคะ อย่าให้เกิดความไม่เชื่อใจหม่นหมองใจอยู่ในนั้นอยู่นะคะ เพราะต้องเตือนกันมีเกณฑ์นะคะ อีกอย่างปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่าไปพูดกวนประสาทให้มากนักนะคะ ถึงยังไงเขาเหล่านั้นยังคงช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณ ชาวตุลได้เป็นอย่างดีอยู่ค่ะ ชาวตุลมองว่าดูจู้จี้จุกจิกค่ะ กฎเกณฑ์เยอะมากเหลือเกิน ยังไงก็ตามนะคะ ท่านช่วยเหลือคุณดีอยู่นะคะ ด้านการงานปรับตัวดีขึ้นค่ะ งานเยอะอยู่แล้วนะคะ เยอะเหลือเกินค่ะ ของตัวเองก็เยอะพออยู่แล้ว ยังต้องช่วยเหลืองานคนอื่นด้วยค่ะ ล้นมือค่ะ บางงานไม่ไหวจริงๆ ก็อย่าฝืนนะคะ ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธบ้างค่ะ อารมณ์ในเดือนนี้เย็นลงมากค่ะ เย็นจริงๆเลยนะคะ ดูสถานการณ์ต่างๆออกหมดค่ะ ตัดสินใจอะไรได้ดีมากกว่าที่ผ่านมา หลายปัญหาจะเคลียร์และจบลงแล้วช่วงกลางเดือนแล้วนะคะ พอปลายเดือนนะคะ จะเจอชัยชนะแล้วค่ะ จะมีความสุข จะประสบผลสำเร็จในเรื่องหลายๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะความรัก รักมากำลังใจก็จะเกิดนะคะ ส่งผลดีต่อการงานค่ะ อะไรที่ทำอยู่จะสำเร็จและทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ปรารถนาอะไรก็จะสมปรารถนา จะได้รับผลตอบรับนะคะ ได้คำชื่นชม ได้รับผลประโยชน์ต่างๆ ก็เดือนนี้ละค่ะ มีแอบหงุดหงิดอยู่บ้างนะคะ เรื่องงานก็ไม่ค่อยสบายใจบ้าง มีคนชอบเบียดเบียนคุณอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ เป็นคนเก่าแก่ คนมีอำนาจกว่า มากดขี่ข่มเหง ใช้อำนาจบาตรใหญ่ใส่คุณอยู่นะคะ เดือนนี้นิ่งๆมากค่ะ นิ่งพอควบคุมสถานการณ์ได้ดีพอตัวค่ะ รักตัวเองไม่มากนะคะ อย่าใส่ใจคนอื่นมากเสียจนเกินไปค่ะ เงียบค่ะ นิ่งค่ะ ดีค่ะ แต่ดูเหมือนยิ่งจะทำให้เขายิ่งโยนงานมาให้คุณมากขึ้นไปอีกนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงก็คือ ยิ่งได้ทำงานมากแค่ไหน คุณก็ยิ่งเก่งและมีความสามารถอีกเท่าตัวค่ะ ถือว่าฝึกฝีมือประสบการณ์ได้ดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันนะคะ การเงินเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ จากหลากหลายช่องทางค่ะ มีรายรับจากธุรกิจที่ทำอยู่มากมายค่ะ ช่วงวิกฤตจะได้รับผลตอบแทนที่สูงมากอยู่นะคะ การเงินถือว่าดีค่ะ สบายใจหายห่วงได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะ ความเดือดร้อนเรื่องของคนอื่น การหยิบยืมเงิน การใช้จ่ายร่วมหุ้นลงทุนอะไรบางอย่างค่ะ การซื้อทรัพย์สินที่ราคาแพงๆพอตัวอยู่ค่ะ ไม่ได้เสียนะคะ หมุนเงินให้ได้นะคะ หมุนไม่ได้ก็อาจจะสะดุดบ้างค่ะ แต่การใช้จ่ายแบบปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ยังมีเงินใช้สบายๆใจอยู่ค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ความรักก่อนหน้านี้เคยจุกจิกค่ะ ง้องแง้งก้องแก๊งกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ มีปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่สถานการณ์ต่างๆ จะตระปักพลิกกลับมาดีขึ้นแบบงงๆเลยค่ะ ที่ไม่เคยคุยกันก็จะได้คุยกันจ้าจ๋าค้าขากันมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ที่ยังไม่ได้จากกันไปไกล ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ หวนกลับมาสานสัมพันธ์กันไปต่อได้อีกนะคะ หรือถ้าขาดกันไปแล้วค่ะ ก็จะได้มีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วล่ะค่ะ ถูกอกถูกใจตรงสเปคเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่คนโสดกันค่ะ คนโสดจะได้เจอคนบางคนนะคะ ได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนก็เป็นไปได้ค่ะ เกณฑ์ความรักเดือนนี้มาแรงมากๆค่ะ มีเกณฑ์สมหวังด้วยนะเธอ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงกันเลยค่ะ เมื่อดวงความรักดีนะคะ จะส่งผลให้จิตใจดีและร่างกายแข็งแรงค่ะ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงตามมาด้วยนะคะ เลยไม่มีอะไรน่าห่วงในเดือนนี้นะคะ เรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ สรุปประเด็นกันค่ะ เดือนนี้ดีนะคะ ก็มียุ่งๆอยู่บ้างค่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ ชาวตุลได้รับผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ อาทิตย์แรกๆยังไม่ชัดเจนค่ะ ยังติดๆขัดๆอยู่ค่ะ พอวันที่ 22 พฤษภาคม จะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ปลายเดือนแล้วนะคะ จะโล่งโปร่งปลอดโปร่งสบายแบบสุดๆเลยค่ะ ส่งผลไปถึงเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ ดีสุดๆค่ะ ลุยค่ะ ให้กำลังใจตัวเองให้ดีๆนะคะ ดวงกำลังรุ่งพุ่งเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีตุลที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวัง และก็วางแผนกันเอาไว้ค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดแดงกันทุกภาคเลยนะคะ ต้องดูแลกันให้ดีๆค่ะ เวลาจะออกไปข้างนอกนะคะ ปิดแมสค่ะ รับประทานอาหารล้างไม้ล้างมือให้สะอาดเลยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน